สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นภาพพระสมเด็จของพี่นำโชคนำโชคดีเจ้าของเพจ พระบ้านร้อยล้านนะครับพระทั้งหมดในที่เห็นอยู่นี่นะครับ พี่นำโชคตั้งใจจะให้เปิดให้บูชาเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ
อุโบสถวัดหนองยอ
วัดหนองยอ
จังหวัดนครสวรรค์
อำเภอ จังหวัดนครสวรรค์อำเภออะไรนะ
อำเภอไผ่สาลีตำบ
อำเภอไผ่สาลีนะครับนี่นะ
ลโพธิ์ศาสตร์
นี่นะครับพระชุดนี้พี่นำโชคเปิดให้บูชา องค์ละ 3,000 บาท แต่มีชุดพิเศษอยู่ชุดหนึ่งนะครับ พระของพี่นำโชคนะครับไม่ได้เปิดให้บูชาแบบธรรมดานะครับพี่นำโชคส่งพระชุดนี้เข้าประกวด งานสายวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วนี่ได้นำพระทั้งหมดไปตรวจสอบกับ พี่วิสูตรตาเทพองค์ละ100 บาท เพื่อหามวลสารนะครับและเพื่อวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์มวลสารนะครับ มวลสารในยุคปัจจุบันกับมวลสาร100 ปีที่แล้ว เวลาวิเคราะห์ออกมาไม่เหมือนกันเครื่องมันวิเคราะห์ได้นะครับวันนี้พี่นำโชคจะมาแบ่งปัน พระหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ
30,000 บาท
ราคาองค์ละ 30,000 บาทที่สำคัญคือผ่านการตรวจสอบ ธาตุว่าเป็นมวลสารเป็นของใหม่หรือของเก่ากับพี่วิสูตรอยู่แล้วนะครับนี่นะครับวันนี้พี่นำโชค ก็จะมาขยายเนื้อหามวลสารให้ดูนะครับ พี่นำโชคบอกว่าก่อนที่จะมาตัดสินใจซื้อพระที่นี่นะครับ ทางทำทุกวิธีทางนะครับเพื่อให้คนที่มาเช่าสบายใจนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่นำโชคกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะถามราคาเขาให้ครับ แต่เขาบอกว่าเล่มละ
พี่นำโชคสวัสดีครับ กำลังจะซื้อของกันอยู่นะครับก็คลิปของเราก็จะสบายสบายนะโชค
ครับ
พี่นำโชคมีพระทั้งหมดกี่อย่าง
เยอะอยู่ยายก็เก็บสะสมไว้เยอะครับ
ทั้งสมเด็จทั้งเหรียญทั้งพระ
เหรียญไม่มีครับแต่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินครับ
มีแต่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงิน
ครับ
ตอนนี้คือหลวงพ่อเดิมนี่ปล่อยเท่าไหร่
3,000 ครับ
มีคนเอามา3,000
มีคนซื้อครับ
แต่ไม่เยอะ
มันก็ซื้อคนละองค์ ผมไม่มีก่อนผมเลยเอาไปตรวจดู
จาก 3,000 แล้วจะไปปล่อย 30,000 ใครจะมาซื้อ
ใช่ครับ
ปล่อย 30,000 ใครจะมาซื้อที่นำโชค
ก็มีคนซื้ออยู่ครับ แต่ในนี้ผมไม่รู้ครับ
ครับ ที่นำโชคพระหลวงพ่อเงินได้หลวงพ่อเดิมอะไรเนี้ยมาจากไหนครับ
ยายก็เก็บมาไว้ตั้งแต่ต้น ครับเก็บมาไว้ประมาณสัก70 ปีแล้วครับ
ครับ ของเก็บมาตั้งแต่ต้นนะ
ใช่
มีเยอะอย่างนี้ใครๆก็บอกว่าพระที่เก๊เลยพี่นำโชค
ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
ครับ มีอยู่เท่าที่เห็นนี่
ใช่ครับ
พี่นำโชคไปประกวดที่ไหนบ้างครับโดยสาร
ไปทุกที่ครับก็ได้ที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างประมาณนี้
ครับ
อันไหนหน้าไม่ชัดก็ที่หนึ่งหน้าไม่ชัดก็ที่สอง
อันไหนชัดได้ที่หนึ่ง
ครับผม
อันไหนชัดได้ที่สอง
ครับ
เสียค่าประกวดไป
โอ้หลายเป็นแสนเลยครับ
ครับเพื่อที่จะหาคนมาตัดสินให้
ครับผม
ถ้าขึ้นถือขึ้นห้างนี่เอาที่ไหนพี่นำโชค
นะ
ทำไมไม่กล้าถือขึ้นห้าง
ห้างเขาบอกเขาเล่นคนละเนื้อหากับผม
เราเล่นคนละเนื้อหากัน
ใช่ครับ
ของพี่เนี่ยตำนานพระชุดนี้มาจากไหน
ของหลวงปู่วัดหนองโพครับ ยายก็เก็บมาตอนนี้ยายก็100 กว่าปีแล้ว
ยังอยู่ไหม
ยายไม่อยู่แล้ว
ยายไม่อยู่แล้วนะครับกลับมา100 กว่าปีแล้ว พี่นำโชคทำไมถึงอยากจะช่วยวัดหนองโพ
เพราะว่าท่านยังไม่มีโบสถ์ครับ
วัดแห่งนี้ยังไม่มีโบสถ์
ใช่ครับ
อยากจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จเป็นโบสถ์หลังแรก
ครับก็ผมจะขึ้นโครงสร้างให้ก่อนครับแต่ว่าเสร็จนี้ต้องร่วมใจร่วมแรงดีให้เจ้าวาด
ให้ตอกเสาเข็มก่อน
ใช่ครับ
แต่ตอกเสาเข็มนี่ก็เป็นหลักเป็นนาน
เสาเข็มถ้าขึ้นโครงสร้างเสาเข็มก็ประมาณ500,000 600,000ครับ5-6 แสนครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อพระกันนะครับว่าพระตัวนี้มีเนื้อหาของสารเป็นยังไงนะครับ
ได้
เอาองค์ที่ไม่ชัดก่อนพี่นำโชค อันนี้ชัดไหม
ไม่ชัด หน้าตาพระองค์ท่านเป็นยังไง
อันนี้ชัดหรือไม่ชัดครับ
ไม่ชัด
ไม่ชัด ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
แก่ทองครับ เนี่ย โดยประมาณนี้ครับ แก่ทองครับพระชุดนี้ ผมตะไบทองคำ เรียกว่าเปลวทองคำหรือ ใส่บททองใส่ไม่รู้นะ
ครับ
น่าจะบดทองใส่ในองค์พระหรือเปล่า
ครับ
ส่วนแร่ธาตุทองได้แค่ 12% ครับ
ครับ
แร่สังกะสีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ต้องดูเลยนะ ดูไม่เป็น ประมาณนี้ครับ
ครับ
เนี่ยประมาณนี้เลยครับ
พี่นำโชคพูดเสียงดังหน่อยครับเสียงฝนตกหนักไปนิดนึงนะครับ
ครับ แก่ทองโดยประมาณนี้ครับ
นี่คือมีเนื้อทองเป็นเนื้อทองเหรอ
ครับ
นี่นะครับเป็นพระ ลักษณะของเนื้อ
งานเล็กเล่มละ15,000 บาทครับ
พี่นำโชค
มีอยู่แค่นี้ครับ
ส่ องให้ดูต่อครับ
นี่ด้านหลังครับ
นี่ครับสภาพทางกายภาพของพระหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยนะครับพี่ส่องไล่ให้ดูต่อครับ เอาองค์ที่อันนี้ไม่สวยใช่ไหม เอาองค์ที่สวยให้ดูหน่อยนะครับ
นี่ครับโอ้
เนื้อหาเหมือนกันนะครับ แต่ความสมบูรณ์ของพระไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้จะมีหินมีหินที่ตา
ครับผม
โดยประมาณนี้ครับ แบบนี้เลยครับครับผม
เฮ้ยพี่น้ำโชคไปไหน
ไม่รู้ว่า
นี่นะครับสภาพฝนตกนะครับ
ฝนตกดีเลย
พี่น้ำโชคฝนตกนี้น้ำฝนตกอย่างนี้ไอ้น้ำในนาเยอะไหม
มันตกที่นี่หรือมันจะตกที่นาผมไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยที่นี่เคยท่วมไหมน้ำ
โอ้ท่วมปี54ท่วมหนักนะ
แต่เนี้ยนะ
ที่นี่ไม่ท่วมแต่ท่วมที่นี่ตลาดขึ้นมาท่วม
ตลาดที่มาท่วม
ได้
นี่นะครับสภาพของผิวพระหลวงพ่อเดิม พี่นำโชคหลวงพ่อเดิมนี้ คนแถวนี้เขาเล่นกันเยอะไหม
เยอะครับ แต่ผมขายเขาไม่กล้าสู้ราคาเขาสู้ได้แค่ 3,000 2,000 เขาไปต่อไม่ได้
นี่นะครับเนื้อหามวลสารของหลวงพ่อเดิมนะครับที่นำโชคไปตรวจแล้วเขาบอกเป็นเนื้ออะไร
เขาบอกว่าเป็นแม่ทองคำ12%บ้าง 5% 7%บ้างอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ตรวจองค์เดียวอ่ะผมส่งตรวจก็หลายองค์เนี่ยอย่างนี้แก่ทอง
ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็น 10%อะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้แก่ทองนิดนึง
ครับผม อันนี้แกะทองนิดหน่อยนะครับ
ใช่ เนี่ย
นี่ผิวแกะทองนะครับ พี่ส่องดูด้านหลังหน่อยครับหรือด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเดี๋ยวให้ดูครับเห็นไหมครับ นี่ด้านหลัง
เราสามารถตรวจสอบมวลสารได้นะครับ พี่นำโชคตอนที่ได้พระชุดนี้มาใหม่ๆเนี่ย งงไปหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง
งงผมดูไม่เป็น
ครับ
ให้ใครดูก็บอกเก่า
นะ
เก่า
เก่าอย่างเดียวเขาพูดได้แค่นั้น
ใช่ถ้าบอกถามว่าแท้ไหมเขาบอกว่าแท้ผมดูผมว่าแท้นะว่าอย่างเงี้ยพวกเรียนแถวบ้านดู
ครับ คนพื้นที่กับคนกรุงเทพเล่นพระไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ โดยประมาณนี้แหละครับ
ครับผม นี่นะครับถ้าพี่นำโชคไล่ให้ดูเนื้อหน่อย คนจะได้ไม่ต้องติดใจว่าเนื้อที่เทียบเนื้อที่
นี่เลยไล่แล้วครับ
ไล่กล่องไล่ให้ดูหน่อยครับว่าเนื้อที่จะได้เป็นเนื้ออะไรบ้างครับ
นี่ครับ แก่ทองครับ
แก่ทอง
5% 7% 10% ครับ
ครับ
ทองฝังไปในองค์พระน่าจะ
ครับ
เป็นแผ่นทองสมัยก่อนแล้วมาบด แผ่นทองคำอ่ะ
ครับ
แผ่นทองคำแท้นะสมัยก่อนก็น่าจะบดแล้วมาหล่อเห็นยายบอกว่าอย่างนั้นบอกยายก่อนเสียชีวิต
ครับ
เนี่ย โดยประมาณนี้ครับ
เนี่ยนะครับเนื้อหาขององค์พระนะครับ
เหลืองอำลามครับ ไม่ขาดไม่หลุดเลยไม่มีหรอก โดยประมาณนี้ครับ
ครับ พี่นำโชค คนเขาถามจุกจิกไหมในซื้อพระออนไลน์ของพี่โชคนำโชค
ไม่มันก็มีเป็นบางคนบางคนก็ไม่ถามนะเขาพอใจเขาก็ซื้อเลย เขาก็บอกเอาช่วยทำบุญ ไม่คิดอะไรเยอะอะไรอย่างนี้
ครับ
ขอให้พระเก่าจริง ผมไม่ได้เล่นตามเนื้อหาเซียนเขาก็บอก
ครับ
เขาเล่นเนื้อหาวิทยาศาสตร์
ครับ
เขาก็พูดแบบนี้ผมก็ครับครับครับผมก็ไม่เป็นหรอกแต่ผมตรวจมาว่ามันแท้ครับผมก็บอก แท้เซียนกับแท้ผมมันคนละอย่างนั้นผมแท้หลายตาแท้เครื่องแท้สถาบันแท้งานประกวดแท้วิทยาศาสตร์แท้เครื่องเซ็น
แต่เซียนนี่แท้10x
ใช่ เซียนเขาเล่นตามเนื้อหาของเขาในวงการเขาก็เล่นแบบนั้น
ครับ
เราก็เล่นแบบนึง มันไปดราม่ากันไม่ได้หรอกครับแล้วแต่เนื้อหากลุ่มและแต่ละกลุ่มมันเล่นไม่เหมือนกันครับ
ครับ ครับ
กลุ่มของเซียนก็เล่นแพงกลุ่มผมเล่นไม่แพงครับ
แต่พิสูจน์ได้
ได้
นี่นะครับ
ของเขาพิสูจน์กันไม่ได้
สายวิทย์เนี่ยนะครับ เล่นไม่แพงแต่พิสูจน์ได้
ได้
ส่วนสายห้างแพงโคตร
แพงโคตรแต่พิสูจน์ไม่ได้
แต่พิสูจน์ไม่ได้
ที่เขารับซื้อได้ ซื้อล้านหัก 30% อันนั้นเรื่องจริงเขามีเงินตุนไว้แต่อย่างเราซื้อไปล้านแล้วคืนพระได้เนี่ยเราเอาตังค์ไปคืนเขาอะเราใช้หมดแล้วอะ
เรา
เราไม่สามารถจะคืนได้แบบเขา
พี่นำโชคไม่มีนโยบายซื้อแล้ว
ไม่มี ถ้าผมเงินไปทำบุญหมดแล้วผมจะไปไหนกินก็กิน ขี้ออกมาเป็นขี้หมดแล้วกินไม่ได้มันคืนไม่ได้หรอกเราไม่ได้คนรวยเหมือนเขา
ครับผม ครับ
เราแค่เงินล้านซึ่งไหร่เราเงินแค่หลักพันหลักหมื่น
ครับ
เราไม่ได้เงินหลักล้านหลักแสนหลักร้อยล้านเหมือนเขา
ครับ
ของเขาก็คืนได้แต่ก็หัก 30% ก็คุ้มมาล้านหัก 300,000 อ่ะ
ครับ
แต่คุณไปซื้อเขาอ่ะคุณชอบเขาอ่ะ อันนั้นมันดราม่าใครไม่ได้หรอกครับมันแล้วแต่ส่วนบุคคลที่ชอบ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ตรวจสอบกันไม่ได้ แต่เราตรวจสอบได้ แค่นั้นเอง นะครับ โดยประมาณนี้ครับ
ครับ ของพี่นำโชคนี้ไปตรวจสอบสายวิทย์นะครับคุณอย่าไปตัวเอาพระสายวิทย์ไปสายห้าง
ใช่ถูกต้อง
ขนาดเดียวคุณเอาสายห้างมาตรวจสอบสายวิทย์ก็ลำบากเหมือนกัน
ก็ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน
เพราะสองสายนี้เล่นไม่เหมือนกัน
ใช่ งั้นก็จะเรียกว่าเซียนห้างได้ไงเซียนห้างเขาก็เล่นในนโยบายของกลุ่มของเขากลุ่มของผมก็เล่นในวิทยาศาสตร์แพ้เครื่องเซ็นแพ้สถาบันแพ้งานประกวดแค่นั้นจบ
ครับผม ครับ
มันก็ไม่แพงนะ โดยประมาณนี้แค่นั้นเองครับ
พี่นำโชคเดี๋ยวนี้มีคนมามีมีดหมอด้วยพี่มีทุกอย่าง
ฮะ
เมื่อกี้นี้จะขายมีดหมอหรือจะซื้อมีดหมอ
ครับ
มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็มีหลวงพ่อพัดก็มี
ครับแต่หลวงพ่อพัดผมการันตีว่าแท้มาจากวัดหลวงพ่อเดิมนี่ มันเป็นเหล็กผมดูไม่เป็นผมว่ามันแท้นะ
ครับ
แท้วิทยาศาสตร์แท้เหล็กเก่าถ้าแท้สากลเป็นยังไงไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
ครับ นี่นะครับ พี่นำโชคทุกวันนี้ยังเดินสายประกวดอยู่ไหม
ก็เดินอยู่ตลอดครับ
เดินสายประกวดอยู่ตลอด
ครับ
หมดตังไปประกวดก็บานตะไทยแล้วเด็ก
หมดโอ้30,000 40,000 FC ไปประกวดหมดเป็นแสน
FC ไปประกวดเป็นแสนนะครับอันนี้ฝนตกนะครับพี่นำโชคออกไปส่องฝนหน่อย
ครับ ครับ
พี่นำโชคที่นี่ฝนน้ำท่วมไหม
ฮะ
ฝนตกที่นี่ท่วมไหมนั่งพี่นำโชคไม่เห็นหน้าตา
ที่นี่ไม่ท่วม แต่ที่ข้างล่างท่วม
ที่นี่ไม่ท่วม
ใช่
แต่ข้างล่างท่วม
ใช่
ข้างล่างคือที่ไหนครับ
ที่ในตลาด
ในตลาด
ถ้าตกอย่างเงี้ยแบบชั่วโมงนึงเนี่ยท่วมแน่นอน
ตลาดไหน
ตลาดท่าโพ
เอ้ยถนนท่วมไหม
ท่วม
ออกได้ไหม
ถ้ามันตกชั่วโมง2 ชั่วโมงออกไม่ได้
เอ้าแล้วไปเขาก็ต้องไปออกทางเส้นไหนอ่ะ
ออกไหนไม่ได้เลย ถ้าจะไปนู่น น้ำมันท่วมทั้งอำเภอ
มันต่ำเหรอ
ที่นู่นที่ต่ำนี่เป็นเขา
ครับ นี่นะครับใครมีพระนะครับอยากได้พระไปในราคาที่จับต้องได้พี่นำโชค
ครับ
พี่ใครเป็นคนตั้งราคาพระให้พี่
คนที่ออกใบนี้ให้เขาบอกว่าขายถูกไม่ได้ครับ
คนที่ออกไปเนี่ยเขาบอกว่าขายถูกไม่ได้
ครับผม
นี่นะครับเป็นความใครอยากได้นะครับพระชุดนี้นะครับพี่นำโชคบอกว่า ไม่นาน พี่นำโชคครับทุกวันนี้ยังไลฟ์สดขายพระกี่โมงอยู่ครับ
ยังขายอยู่ครับ
ใครไลฟ์ครับ
ลูกชายครับ
ลูกชายเป็นคนไลฟ์สดขายพระ
ครับแต่ไม่
ขายองค์เท่าไหร่
ได้ชุดนี้
ครับ แต่ไม่ใช่ชุดนี้
ชุดเอออกงานประกวดขวดเครื่องเซ็นไม่ได้เราไม่ ได้ขายถ้าขายแพงก็ไม่มีคนซื้อ
เฮ้ยชุดนี้ถ้าขายแพง
ใช่
ขายแพง
แบบราคานี้เลยครับ
มีคนบ่นไหม
ก็ไม่มีบ่นนะเขาไปเขาบอกเก่าเขาคล้องเขาบอกยกคว่ำเขาก็ไม่เป็นไร
ครับ
พุทธคุณมันสูงอะไรเงี้ย ของเราเล่นพระมีพุทธคุณ ปืนยิงไม่ออกฟันแทงไม่เข้าแค่นั้นจบ
นี่นะครับใครสนใจที่พระของพี่นำโชคนะครับรีบติดต่อกันมานะครับเพราะว่าพี่นำโชคบอกว่า ถ้าไม่เชื่
มีน้อยครับมีอยู่แค่ในถังเนี้ย
อก็ไปส่งประกวดสายวิทย์ดูดิว่าเขาจะตัดสินให้ไหม
ตัดได้ครับผมไปประกวดมาแล้ว FC เขาไปประกวดเขาได้รางวัลที่หนึ่ง
FC ก็ไปประกวดด้วยนะครับ
ครับ
พี่นำโชคพระผ่านงานประกวดกับพระผ่านใบรับรองเนี่ยอันไหนขายได้แพงกว่ากัน
มันพอๆกันครับ รับใบรับรองแท้ก็ขายได้มันอยู่ที่คนขายรางวัลที่หนึ่งบางคนมันแล้วแต่คนชอบครับ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ
นะครับใครเจอก็ทักทายเจอในงานประกวดพระก็ทักทายพี่นำโชคได้นะครับพี่นำโชคมีใครแนะนำแนะทักทายบ้างไหม
อะไรครับ
ไปงานประกวดพระมีใครจำพี่ได้บ้าง
ก็ FC ผมก็จำได้ถ้าเป็นที่ลงยูทูบเขาจำผมได้อยู่แต่ว่าผมก็จำเขาไม่ได้เพราะผมไม่เห็นหน้ามีแต่เขาทักผม
ครับผม นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพี่นำโชคนะครับที่จะแบ่งปันพุทธคุณไปสร้างโบสถ์วัดหนองยอ
ครับ
พี่ไปรู้จักวัดหนองยอได้ยังไงครับ
ก็ เจ้าวาดเข้ามางานศพแม่ยายผม เขามาช่วยเทศช่วยอะไรก็ไม่เอาอะไรสักบาท
ครับ
ผมก็เลยความคิดผมก็อยากสร้างอุโบสถให้ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยอ ผมก็อยากเป็นตัวตั้งตัวตี
ครับ
ทำให้ท่านมีโบสถ์กับเขาอะไรเงี้ยผมก็อยากให้
ครับ
FC ผมร่วมบุญไปด้วยกัน
ครับ
จะได้มีสะพานบุญคนสายบุญเท่านั้นแหละที่จะได้พระผมไป
ครับผมนี่ครับเนื้อหามวลสารของพระ
ครับ
หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิม นี่นะครับให้ก็เราพยายามส่องให้ดูเนื้อหานะครับถ้าใครไม่พอใจไม่ต้องมา
ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาซื้อ
ใช่ถูกต้องครับ
นี่นะครับ นี่นะครับขอบคุณพี่นำโชคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่มาแบ่งปันในราคาจับต้องได้นะครับสวัสดีครับพี่นำโชค
ครับสวัสดีครับ